ครับผมก็คลิปอันนี้นะครับผมก็จะมาต่อจากคลิปรีวิวเมื่อกี้เลยนะ ก็คลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปผ่าตีบอสนะครับ ซึ่งเป็นบอส ตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับคนที่เริ่ม quest นะครับ ก็จะเจอนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาตีบอสนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับผมหลังจากเรา ลงมาทางนี้แล้วนะครับผมซึ่ง ใครที่ quest บทแรกนะครับ ซึ่งมันจะไม่มีจุดหรือว่า map ข้างใน map บอกนะครับเนาะก็ แนะนำนะครับผมใครที่งงนะครับ ก็วิ่งตามผมได้เลยนะ ก็ตามนี้เลยนะครับผม การนี้วิ่งไปบอสแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวจะไปโซโล่บอสนะ ไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะวิว15นะ โอเคนะครับผมหลังจากที่เรา ลงมาจนเจอบอสนะฮะ <laughs> 3ชั้นนะครับผมก็ลงมาแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ map บอสนะ ซึ่งในตัวเกมตัวนี้นะครับผมว่าทุกคนสามารถเวลสบายนะครับ เพราะว่ามันมีการจ้างนะ มันมีการจ้างปาร์ตี้กันเกิดขึ้นด้วยนะครับผมสามารถเวลาเรา quest หรือว่าตีบอสนะเราสามารถจ้าง ปาร์ตี้นะ หรือว่าจ้างคนเวลเยอะๆครับที่มาช่วยเราตีได้นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมก็จะใช้ item สนับสนุนไปด้วยนะครับผมซึ่งบอสตัวนี้เลเวล ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะผมจำไม่ผิดเลเวล16นะครับผมเลือด 3,100นะซึ่งเราเลือดกระจิบนิดมากฮะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่านะซึ่ง อัดไปก่อนเลยนะครับผม แล้วก็ปล่อยมันใช้ skill ไปนะฮะ โอเคนะครับผมหลังจากเรา buff เสร็จ หวดไปอีกทีนึงนะครับผมเราก็โดน stun เลยฮะเรียบร้อยฮะชาร์จ mana โอ้ อันนี้ก็ ทำตาม skill เลยนะครับผม auto skill ไว้นะมันเลยเป็นแบบนี้นะฮะซึ่ง ถ้าผมกด skill นะครับผม skill 1 skill 2 skill 3นะมันจะใช้เองนะ โอเค อะไรเนี่ย โอเคนะฮะ ซึ่งรู้สึกว่าบอสจะถึกขึ้นหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เป็นบอสระดับแรกนะครับผมซึ่ง บอสระดับแรกตอนนี้มันก็ไม่ค่อยจะโหดเท่าไหร่นะ เราจะแตกนะ ชาร์จมานานนิดนึงนะครับผม ฟาดไปด้วย skill ฮะเรียบร้อยฮะ ก็หลังจากที่เราตีบอสตัวนี้เสร็จนะครับผมก็ตัวนี้ก็จะให้ EXP ค่อนข้างเยอะนะคือเราสามารถ ตีบอสตัวนี้จนเวลประมาณ10กว่าได้เลยนะครับผมประมาณ10จบ10 17มั้ง น่าจะเวล17นะครับผมเท่าที่จำไม่ผิดนะ ซึ่งเดี๋ยว โอเคนะครับผมก็อันนี้มาตีให้ดูนะฮะ โอเคนะครับผมก็บอสตัวแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับผมมาดูบอสตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5กัน นะครับผมก็จะไล่ตีทุกบอสเลยนะในเกมนะฮะไม่รู้ว่าไหวหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะมาลองแล้วก็วิ่ง quest อะไรไปด้วยครับผมบอก status เสริมอะไรด้วยนะฮะ ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผม bye bye นะฮะ